มันมีดีอะไรไม่รู้มันมีดีอะไร เธอจึงคอยเอาใจไม่รู้มันมีอะไรดี เห็นเธอแทบทุกวันเห็นเธอกับมันเคียง
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Obito TV รายการแห่งความเกรียนเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม One Piece Legendary นะฮะว่าวันนี้นะฮะเราจะมาบอกเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ว่ามันมีอะไรกันบ้างคุณผู้ชมครับอ่าก่อนอื่นเลยนะฮะฝากร้านซะหน่อยฮะเป็นร้าน Nekbux Shop นะร้านรับฟาร์มเกมต่างๆในราคาถูกนะสบายกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บอกคุโน Roblox นะฮะโลกูนไอกูนเอ็กสกายบ็อกมีหมดนะก็ไปดูกันได้ Legendary ก็มีนะฮะโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะการอัปเดตนี้นะเกี่ยวกับพลังแฝงของเรานะครับผมได้เดินทางมาที่นี่นะเพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่ามันอัปเดตอะไรนะฮะโอเคอย่างแรกเลยนะฮะ Dark Fruit นะฮะ Dark Fruit นะฮะเปลี่ยนจากค่าเออเป็นท่าอะไรว่าท่าบ่อ Dark Home ป่ะนะครับเปลี่ยนจาก Defense เป็น Melee นะฮะนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าท่าไหนนะฮะ Dark Fruit ผมก็ไม่ได้ใช้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปข้างบนนะข้างบนนี่มีเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่นะโอ้โหติดกำแพงครับติดกำแพงโอ้โอ้โอ้โหเจอกล่องสมบัตินะฮะอ่าโอเคครับน่าจะไปทางนี้อีกนิดนึงนะแล้วก็วาร์ปขึ้นไปเลยบนเพดานโอเคถึงแล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟ วี พี นะครับขอบคุณเซิร์ฟ วี พี น้องดิวนะที่แบบว่าเอาเอาผมเข้ามาให้เออเอาผมเข้าให้ได้อะไรวะอะไรกูจะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคก็ช่างมันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่ามันอัปเดตอะไรนะคุณผู้ชมนะนั่นก็คือ คุณผู้ชมเห็นอะไรที่มันแปลกตาหรือเปล่าครับอ่านะครับนี่ไงปัจเจนี่ไงนะครับมันมีปัจเจอยู่นะครับมันสามารถล็อก skill ได้นะมันสามารถล็อกไอ้นี่ได้นะนี่คุณผู้ชมครับอ่าสมมุติว่าเราจะเอาพลังแฝงเท่านี้ใช่ไหมเราก็ล็อกไปเลยนะครับจากนั้นราคาสุ่มมันก็เพิ่มเป็นหนึ่งล้านบาทนะครับแล้วเราก็จะสามารถสุ่มได้นะครับแบบไม่เสียนี่แล้วไม่เสียตรงนี้ไปนะเพราะว่ามันล็อกอยู่นะมันก็จะไปสุ่มค่าอื่นแทนนะครับแต่ว่าต้องเพิ่มตังประมาณหนึ่งล้านสมมุติว่าเราอยากต้องการ defense เท่านี้ใช่ไหมเราก็ล็อกไปเลยนะครับจากนั้นมันก็เพิ่มราคามาเป็นสิบล้านกว่านะครับอ่านะครับแล้วต่อไปเวลาเราสุ่มมันก็จะสุ่มไอ้สองช่องนี้ที่ยังไม่ได้ล็อกนะอ่าคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมล่ะนะครับถ้าเกิดว่าพอใจแล้วเราก็ล็อกไปแล้วมันก็จะเพิ่มเป็นร้อยล้านเย็ดเข้มึงต้องดูดมาขนาดไหนเนี่ยมึงถึงจะฟาร์มได้ขนาดเนี้ย <laughs> สมมุติว่าถ้าเกิดว่าสุ่มไปล้านหนึ่งนี่เกลือนี่โอ้โหเย็ดเข้ไม่อยากจะคิดเลยนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดว่ามันสามารถติ๊กออกได้นะถ้าเกิดว่าไม่ต้องการนะอ่ามันสามารถแบบปลดล็อกได้นะราคามันก็จะเท่าเดิมนะจากหนึ่งล้านก็กลายเป็นหนึ่งแสนปกตินะเออถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจนะครับโอ้ไม่มีไม่มีตังสุ่มให้แบบไม่มีตังสุ่มนะตอนนี้ผมมีแค่แสนเดียวเอง <laughs> นะครับผมขอล็อกค่านี้แล้วกันนะฮะสามารถล็อกได้สองซ่องนะใครที่จุตินะ อ่าก็ถือว่าดีนะฮะนะฮะ อ่าขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะสุ่มหนึ่งล้านใช่ไหมมันก็จะสุ่มสามช่องนี้นะครับ อ่า โหแต่ว่ามันต้องม้าดีดขนาดไหนขนาดไหนเนี่ยมันถึงจะสุ่มขนาดเนี้ย <laughs> มันต้องขยันขนาดไหนกันเชียวนะครับก็มีแค่นี้แหละสำหรับการอัปเดตใหม่นะใครที่อยากเก่งๆก็สามารถไปฟาร์มได้นะฟาร์มให้สักอ่าสิบล้านแล้วก็มาสุ่มแม่ถ้าเกลือถ้าเกลือกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแหละ <laughs> นะฮะโอเคครับถ้าเกลือนี่ก็โอ้โหที่ทำมานี่ศูนย์เปล่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเก่งก็ไปหาฟาร์มกันได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมพอแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องการอะไรมากหรอกแต่ถ้าเกิดว่าผมมีตังค์ใช่ไหม เปิดกล่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มนะแต่ว่าเปิดได้นิดเดียวเองนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะการอัปเดตใหม่เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะฮะน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสุ่มได้คนไหนที่แบบรวยๆและขยันนะสุ่มได้พลังแฝงเยอะๆก็เอามาให้ผมรีวิวก็ได้นะสมมติว่าแบบตันตันทั้งสี่ซ่องอะนะครับ <laughs> ตันทั้งสี่ซ่องอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวดูการอัปเดตอื่นมั่ง เหมือนจะไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะเออเกี่ยวกับ Happy Land นะ Happy Land ได้ทำการลบออกไปแล้วนะฮะคนที่โดนแบนจะไม่โดนส่งไป Happy Land แล้วนะก็จะ ก็จะแบบว่าหายไปจาก Happy Land เลยก็คือเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับคนที่แบบว่าเล่นโปรเล่นอะไรนะฮะ เขาแบนโปรแล้วก็บอกพวกพวกที่เกี่ยวข้องกับโปรนะก็จะโดนแบนหมดเลยนะครับอย่างเช่นแบบว่าให้เพื่อนที่ใช้โปรเอาผลปีศาจให้เราอะไรเงี้ยก็โดนหมดนะฮะ เออน่าจะมีเพียงแค่นี้แหละสำหรับการอัปเดตใหม่ก็ถ้าเกิดว่าคุณคุณผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะถ้าเกิดว่าอยากจะมาเล่นกับผมก็ติดตามได้ที่ไลฟ์สดห้าโมงเย็นนะทุกวันทุกวันเลยนะห้าโมงเย็นยกเว้นวันจันทร์นะวันจันทร์หยุดนะฮะโอเคก็ฝากร้าน Nekbux ด้วยนะเป็นร้านรับฟาร์มเกมต่างๆในราคาถูกนะอ่าสนใจติดต่อได้เลยที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะเอาละครับก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วคุณผู้ชมครับไปละจ้า เอาละครับไอ้งามไส้ ตอนแรกจะปิดคลิปแล้วนะฮะแต่ว่าพอปิดคลิปไปนะมีการอัปเดตเข้ามาใหม่เลยนะฮะไอ้งามไส้กูสับปิดคลิปแบบว่าเป็นทางการนะฮะแม่โอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยดีกว่านะก็คือการอัปเดตเกี่ยวกับ เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะฮะ อ่าที่เกาะบอสแปดหมื่นนะฮะเกาะดาบแปดหมื่นนะก็จะมี เอ็น พี ซี ตัวใหม่เข้ามานะครับมาดูกันว่ามีกี่ตัว ภาพใช้ฮาคิสังเกตแล้วกันนะครับนี่คุณผู้ชมดูครับว่ามันมีกี่จุดนะฮะ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุดยัดเข้ นะฮะมีประมาณกี่ตัววะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวกว่านะครับ นะฮะตรงนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้มันอัปเดตมานานแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรง เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่า เอ็น พี ซี ตัวใหม่มันหน้าตาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะขับเรือไปใกล้ๆก่อนนะครับไปจอดที่ท่าเรือกันเลย นะครับโอเคเทียบท่าเกาะก่อน โอเคเลี้ยวซะหน่อยครับมีเรือใหม่ก็ต้องใช้ <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์ตกปลาได้ต้องพันตัวนะใช้เวลาประมาณสองวันก็ต้องใช้สักสักหน่อยนะฮะโอเคครับมันมีทางลงนะเรือนี่นี่นี่ตรงนี้นะนี่ อ่ามันมีทางออกนะแต่ว่าเฮียแม่ง แม่งติดยัดเข้โอ้ โอเคครับเด็ดไปนะฮะเห็นไหมไหม นะฮะเป็น เอ็น พี ซี ปืนนะเหมือนเดิมนะเหมือนตัวนั้นเลยนะ เอ็น พี ซี ปืนนะแต่ว่า ตัวนี้มันจะเลเวลสามสิบหกนะตัวนี้ตัวเก่ามันจะเลเวลยี่สิบนะแต่ว่าตัวนี้มันจะเลเวลสามสิบหกนะ อ่าผมไม่รู้นะว่าค่าแล้วมันได้ตังค์เท่าไหร่นะน่าจะประมาณสามร้อยกว่านะ เออตัวนี้น่าจะประมาณร้อยเดียวนะอ่าโอเคมีข้างบนด้วยฮะนี่นี่ข้างบนข้างบน เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงเราวะ เออหรือว่ามันค้างวะเออนะครับก็มีเลเวลประมาณเลเวลยี่สิบสี่นะแล้วก็ยี่สิบสี่แล้วก็สี่สิบสองนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะ ตอนนี้กำลังแอบไงเดี๋ยวมันยิงใส่เรานะโอเค อ่ามันรู้ตัวแล้วมันรู้ตัวแล้ว <laughs> อ่ามันยิงเราแล้วมันก็จะหนีนะผมผมไม่รู้นะว่าค่าได้ตังค์เท่าไหร่น่าจะสามร้อยนะ เออผมลองไปอัดในเซิร์ฟ วี พี ผมลองไปอัดในเซิร์ฟธรรมดาดูนะ lag มากเลยนะฮะขยับตัวไม่ได้เลยนะครับก็เลยมาอัดในเซิร์ฟ V นะครับโอเคแล้วก็มีข้างบนด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นเขากันสักหน่อยนะนี่นี่นี่ข้างบนข้างบน จะเป็นตัวที่ใส่เสื้อสีฟ้านะกางเกงสีเขียวนะ มองใกล้ๆไม่ได้หวังมองใกล้ๆแล้วมันจะถอยหลังไงนะครับนี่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  อ่าตอนนี้ทางตันแล้วสินะทางตันแล้วสิมึงได้เจอกับความหวาดกลัวแน่ๆนะครับจนมุมครับตอนนี้มันจนมุมแล้ว อ่ายิงอะไรครับยิงอะไรยิงไม่เข้าหรอกกูหนังเหนียวเออ นะครับอันนี้ก็เลเวลห้าสิบกว่านะนี่ฆ่าเลยนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมครับโอ้ย เด้งเด้งเด้ง <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับแป๊บหนึ่งนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับมีคนดูบอกมาว่านะฮะมีบอส แปดพัน เข้ามาใหม่นะบอสเลเวล แปดพัน นะฮะอยู่ในนี้นะฮะนี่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 มันมีอยู่ข้างในนี้สี่ตัวนะไอ้สามตัวตรงเนี้ยไอ้สามตัวนี้น่าจะเป็นลูกกระจอกนะแล้วมันมีตัวข้างในที่มันเป็นตัวเสื้อสีดำนะน่าจะเป็นลูกพี่มันนะ มาไอตัวที่มันเป็นลูกพี่ไอ้บอส แปดพัน มันสามารถตีสายโลเกียเข้านะมันใช้ปืนนะมันสามารถยิงสายโลเกียเข้านะแต่ไม่รู้ว่าเราใช้กฎฮาคิสังเกตมันจะยิงเราเข้าหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราลองทดสอบดูนะครับเฮ้ยถ้าเกิดว่าตอนนี้จะพยายามทำให้มันไม่เห็นเรานะ ตอนนี้มันยังไม่เห็นเรานะเรายังไปใกล้ได้อีกนิดนึง อ่า โอเคโอเคโอเคเลเวลเท่าไหร่ไว้ตัวสีลูกกระจอกอะ ลูกกระจอกนะลูกกระจอกเลเวลประมาณอ่าสี่ร้อยสี่สิบนะอ่าลูกกระจอกนะ อ่าเดี๋ยวลองสู้กับพวกมันดูไหมแต่ว่ากลัวลูกพี่มันจะเห็นว่ะนะครับอ่าเดี๋ยวให้มันเห็นสักตัวหนึ่งแล้วกันว่ามันตีเราเข้าหรือเปล่าโดยใช้ฮาคิ อ่ะ เห็นยังโอ้ยเฮีย หุยหุยหุยเมื่อกี้ลูกพี่มันเคลื่อนไหวฮะ เราจะดูลูกกระจอกนะ ลูกกระจอกยิงกูเข้าอ่ะคิดดูคุณผู้ชมครับลูกพี่มันไม่ดียิงมาเมื่อกี้เนี่ย นะครับลูกกระจอกยิงเราเข้าได้ฮะเดี๋ยวเราจะลองปล่อยไฟไปดูหน่อยนะฮะ อ้าวพอชาร์จพลังแม่งเดินมาหากูเฉยเลยมันดูดิลูกกระจอกแม่งใช้พลังได้ตอนนี้ลูกพี่มันเห็นเราแล้วลูกพี่มันเห็นเราแล้วโอ้ยเจ็บอุ้ยยังเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังเจ็บยังเจ็บโอ้โห โอ้ยยังเจ็บเลยครับคุณผู้ชมครับ ลูกกระจอกของพวกมัน แม่งตีเราเข้าเฮ้ยมันเดินมาว่ะมันเดินมาว่ะ เฮ้ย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 โอเคครับนี่นี่นี่มันเดินมาว่ะพอเรากด skill ชาร์จพลังนิดหน่อยนี่มันมาเลยนะอ่าเฮียเดินหนีกูเฉยเลยพอกลัวจริงแล้วเดินหนีกูเฉยเลย ไอ้ป๊อตนี่หว่าป๊อตนี่หว่าปะโถไอเรานึกว่ามันจะแน่ เออเดี๋ยวเราลองยิงซะหน่อยครับว่ามันจะตายมันจะถึกหรือเปล่า ยิงไปสักหนึ่งลูกไปอ่ะยิงใส่ตัวนั้น ป๊าบหนึ่งลูกว่าไง ไหวไหม อ่าเหมือนจะถึกเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวลองแมกมาดูนะหรือลองแมกมาดูนะครับว่ามันจะถึกขนาดไหน มาไป โอเคตายไหม เฮ้ยเห็น เฮ้ย เฮ้ยถึกว่ะ ลูกกระจอกขนาดลูกกระจอกยังถึกอะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองปล่อยแบบว่าทั้งไฟทั้งแมกมาดู นี่ เฮ้ยมันเห็นเราแล้วว่ะมันเห็นแล้วว่ะเฮ้ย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  เอ้ยแม่งเก่งว่ะมันเก่งมากเลยนะเดี๋ยวลองปล่อยบ่อแมกมาดูนะ อ่ะ อ่ะว่าไงตอนนี้เลือดมันลดนะเลือดมันลดนะมันทนบ่อแมกมาเราไม่ได้นะ ตานไปดิปะโท ทนบ่อแมกมาไม่ไหวหรอกปะโทโอเคต่อไปเป็นลูกพี่มันครับ ลูกพี่มันน่าจะถึงที่สุดแล้วนะแต่เราจะลองดูว่าบ่อแมกมาของเราจะชนะมันได้ไหม เฮ้ยลองไปให้ลูกพี่มันยิงไหม อู้ damage พันหก damage พันหกครับคุณผู้ชมครับไอตัวนี้ นะฮะ ลูกพี่ของมันเดี๋ยวเราจะปล่อยบ่อใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเรารอ บ่อแมกมาแล้วก่อนน่าจะใช้ได้แล้วแหละมา ป๊าบปล่อยบ่อแมกมารอเลยโอเคแล้วเราก็ไปเอฟซะหน่อยฮะ ดูซิว่ามันจะถึงขนาดไหน เราอยู่ตรงโขดหินมันน่าจะมองเราไม่เห็นนะ เฮ้ย เลือดลดไหมนะเหมือนเลือดจะไม่ลดเลยนะเราลองใช้ธาตุที่แรงที่สุดดิ ลองดิลองดิธาตุจากวัดเพลิง นี่ ธาตุเสาอัคคีโดนหรือเปล่าเหมือนจะไม่โดนเฮ้ยโดนโดนโดนที่ยังแม่งถึกว่ะ ถึกมากเลยครับคุณผู้ชมครับถึกเกิน นะปล่อยบ่อแมกมาอีกบ่อหนึ่ง โอ้ไอ้เฮียแม่งไม่ธรรมดานะบอสแปดพันนะน่าน่าจะได้ตังค์ประมาณสี่หมื่นถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันได้นะ เออเฮ้ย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 มันเดินมาหาเราอะ <laughs> เดินมาอย่างว่องไวเลยนะมึงเออ โอเคครับลูกกระจอกไม่เท่าไหร่ครับโดนบ่อแมกมาของเราก็ตายแล้วแต่ไม่รู้ว่าโอเปะมันสามารถฆ่ามันทีเดียวได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองใช้โอเปะฆ่าดูนะ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนไอดีก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะแบบว่าเราจะใช้โอเปะตัดแล้วก็แบบ ควักหัวใจมาบีบเล่นแม่มเลยโอเคไอ้เหี้ยที่เห็นกูเฉยเลยเออเอาตามสบาย น่าจะเป็นโจรภูเขานะโอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะฮะก็มีคนแห่กันมาแบบว่าแห่กันมาตีบอสนะฮะตอนนี้บอสอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดบอสนะว่าตัดได้หรือเปล่านะแบบว่าใช้โอเปตัดนะ เออเฮียมึงอยู่เฉยๆดินี่ตอนนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะดูว่า เฮ้ยมันโจมตีได้นะมันโจมตีเราได้นะคุณผู้ชมควักหัวใจได้ไหมควักหัวใจควักหัวใจควักหัวใจจะเตกจะเตกจะเตก <laughs> โอ้ สามารถสามารถยิงเราตอนตัดได้นะสามารถตัดแล้วยิงได้นะไอตัวนี้นะบอสแปดพันมันขี้โกงชิบเป่ง นะครับเอาแสงจี้ดูสิ จี้เข้าไปแตกไหม จี้เข้าไปจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวเราดูด้วยว่าได้ตังค์กี่บาทนะตัวนี้ เฮ้ยแม่งถึกชิบเป่งเลย <laughs> เฮ้ยยิงมาต้องนานยังไม่ตายเลยแล้วโคตรถึกอ่ะ นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเราต่ออีกนิดนึงก็ตายแล้วมามาเดี๋ยวเราตัดซะหน่อยป๊าบมี Dark Fruit ด้วยนะมีคนใช้ Dark Fruit ด้วยนะไอ้เหี้ยกูจะ ทดสอบดูจะได้ตังค์กี่บาท อ่าเราลองฆ่ามันดูนะว่าได้ตังค์กี่บาท โอเคตายยังวะเหมือนจะตายยากนะ ตายยากวะเฮ้ย <laughs> ยังไม่ตายอีกอะ ตายดิ <laughs> ไม่ตายสักทีวะ ตายยังวะเหมือนจะตายแล้วนะนะน่าจะแหลกเป็นชิ้นแล้วไม่รู้ว่าเราจะได้ตังค์หรือเปล่า นะครับโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยหิมะเต็มไปหมดเลย นะครับขาวโบ๊ะเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่าได้ตังค์เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่คลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะก็ สำหรับวันนี้เราก็ไม่แบบไม่ไม่บอกปิดคลิปแบบเป็นทางการแล้วนะฮะเราจะบอกว่า ไปละจ้า